อ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนนักเรียนนะคะทำ CPR นะคะเอ่อหลักการทำ CPR นะคะก็คือมีสี่ขั้นตอนนะคะ ก็คือการข้อที่หนึ่งก็คือต้องกดให้ลึก กดให้ร้อยนะคะ แล้วก็ปล่อยให้สุด แล้วก็อย่าหยุดกดนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะสอนให้นักเรียนจับคู่กันนะคะ อันนี้เป็นนักเรียนแกนนำนะคะ ให้จับคู่กันเลยอ่ะจับคู่เลยลูก อ่ะแล้วก็ให้หนึ่งคนนอนนะคะ ให้หนึ่งคนนอนอ่ะโอเค
ตายแล้ว
อันนี้นะคะสมมุติว่าคนนอนนะคะเป็นผู้ป่วยนะคะที่กำลังเอ่อใช่เป็นผู้ป่วยนะคะที่หยุดหายใจไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะต้องการทำการช่วยเหลือนะคะอ่ะทีนี้ให้คนที่ช่วยนะคะให้คนที่ช่วย ดูสภาพแวดล้อมก่อนด้านข้างอ่ะนักเรียนลองดูซิสภาพแวดล้อมด้านข้าง ปลอดภัยกับตัวเองหรือยัง ปลอดภัยไหมคะ อ่า ปลอดภัยแล้วนะคะ ทีนี้ปลอดภัยแล้วนะ ให้นักเรียนนะคะเข้าไปนั่งด้านข้างของผู้ป่วย ให้หันหน้าเข้าหาผู้ป่วยนะคะ อ่า เสร็จจะไหวไหม
ไม่ผมเอาเขาปิดข้าง
อ๋อ อ่ะ โอเคนะคะ ทีนี้เนี่ย พอเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ดูเช็คผู้ป่วยนะคะ ว่าผู้ป่วยเนี่ยมีลมหายใจไหมนะคะ โดยการเอ่อให้ปลุก อ่ะ ปลุก โดยตีบ่าสองข้างของผู้ป่วย อ่ะ ให้เรียกคุณคุณคุณ อ่า คุณคุณคุณ อ่า คุณคุณคุณ อ่า ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนที่สลบอยู่ตรงนี้มีชีพจรไหมนะคะ ให้นักเรียนฟังอ่าที่หัวใจหรือจับชีพจรก็ได้อ่ะให้นักเรียนลองฟังหัวใจดูไหวเปล่า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่า อ่าโอเค มีชีพจรไหมคะ มีไหมไม่มีชีพจรนะคะตายแล้ว ไม่มีชีพจรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ทำการเรียกนะคะอ่ะให้คนที่ช่วยเหลือนะคะ ตะโกนบอกคนอื่นว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเอาพูดเลยลูก
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนหายใจเอ้ยมีคนหัวใจหยุดเต้น
ช่วยด้วยช่วยด้วย อ่ามีคนหมดสติ มีคนหมดสติ
ผมแค่เดนเซลคอน
อ่ะเร็วมีคนหมดสติ
ช่วยด้วยมีคนหมดสติหัวใจหยุดเต้น
อ่า หัวใจหยุดเต้น ช่วยโทรหนึ่งหกหกเก้า
ช่วยโทรหนึ่งหกหกเก้าให้หน่อย
และนำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย
นำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย
อ่าทีนี้พอเราตะโกนบอกคนเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราจะทำการ CPR เขาแล้ว ให้นักเรียนนะคะหาจุดกึ่งกลาง ของหน้าอกอ่านะคะเสร็จปุ๊บให้ทำการเอามือประสานไปที่หน้าอกนะคะตรงจุดที่เราหาได้ อ่า โอเค เดี๋ยวให้นักเรียนลองปั๊มนะคะให้ลองปั๊มแต่ปั๊มเบาๆนะลูกถ้าปั๊มแรงเดี๋ยวเพื่อนกระดูกหักนะ ให้ปั๊มสัก สิบทีนะคะเดี๋ยวจะให้สลับกันปั๊มนะคะอ่ะเริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะโอเคลองดูซิว่าเขาฟื้นหรือยัง ฟื้นยัง โอเคอันนี้ฟื้นแล้วอ่ะทีนี้ให้ลองสลับกันทำ อ่ะคนคนที่ช่วยเป็น คนที่ช่วยเป็นคนนอนบ้าง
ปัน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 นอนขอบขึ้นไปกัน
อ่า
ปันดูคนถ่ายกัน
อ่าทีนี้สองคนนี้ต้องต้องตะโกน เขาถ่ายอยู่ พอสองคนนี้ต้องตะโกนและช่วยเพื่อนอ่ะตะโกนยังไงก่อน
ขอคะแนนคนจะมี ขอคะแนน
มีคนมีคนหมดสติช่วยโทร หนึ่งหกหกเก้าและนำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย อ่าไหนพูด
คุณคะแนนมีคนหมดสติ โทรหนึ่งหกหกเก้า
และนำเครื่อง
แล้วนำเครื่อง
เอ อี ดี
เอ อี ดี มาด้วย
อ่า ทีนี้ให้ปลุกปลุกอ่ะปลุกสิปลุกคุณคุณ
คุณครู
คุณคุณ
เขาไม่เจอแล้วครู
เอาไม่ตื่นทำยังไงดีล่ะ เราต้องทำการ C อะไร
จินยา
อ่า CPR อ้าวเริ่มเลยทำการ CPR
ไม่ดูก่อนนะครู
อ่าดูดูก่อนอ่าฟังฟังสิยังมีไหมลมหายใจ หายใจฟืดๆเปล่า อ่าไม่หายใจแล้วอ้าวทำการ CPR
เปลี่ยน
อ่ะปั๊มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคอ่ะดูซิว่าเขาฟื้นยัง
เฮยู ถึงยาวเฮยู
ฟื้นยัง
ไม่ถึงยัง
ไม่ฟื้นแล้วทำยังไง
ปั๊มอีก
อ่ะปั๊มต่อ
โอ้ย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 แปดเก้า
ฟื้นไหมฟื้นไหม ฟื้นเถอะ
โคเคียโคเคียพูดเถอะนะ
อ่าโอเค หลบเขาถ่ายอยู่ หลบ
พูดแล้วโว้ย
อ่าโอเคอ่ะ แกนำลุกขึ้น หลบออกไปเขาถ่ายวิดีโออยู่
ของหมูของกูแล้วอ่ะ
อ่ะโอเคนะคะสำหรับโรงเรียนอนุบาลพุทธยาคมก็ขอขอบคุณค่ะ
ครับ